จะ continue และจนกว่าเธอจะยอมแพ้จะไม่ยอมถอดแม้จะโดนอีกกี่แผล I never die สู้ได้สบายสูตรอมตะและเธอจะทิ้งฉันคงไม่ได้ จะคอยติดตามกดเพลงแบบย้ำๆอันนี้พูดจริงไม่ได้มาแบบคำๆเข้ามาพร้อมจะกดใจแบบซ้ำๆให้เธอได้รู้ว่านี่คือรักของฉัน เมื่อรักเธอแล้วมันก็เหมือนเกมที่เล่นไปแล้วหยุดเล่นไม่ได้ รักไปแล้วจะให้ถอนตัวอย่างไร โอ้โห yeah เมื่อรักเธอแล้วแล้วมันก็คงจะเหมือนเกมที่เล่นไปแล้วหยุดเล่นไม่ได้ รักไปแล้วจะรักจนกว่าเธอแพ้ใจ เมื่อต้องลงเล่นเกมที่เรียกว่าความรักก็ต้องจงเตรียมใจคงจะไม่ได้หยุดพักเห็นหน้าเธออยากเจอกับคำว่ารักคงต้องทักทางไปตรงหัวใจ
เราชอบเพลงนี้เพราะเพลงนี้มันเปรียบ เรื่องของเกมอะครับคล้ายกับความรัก ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่ผมว่าเกิดขึ้นกับทุกคน คนบางคนอาจจะสนุกกับการตกหลุมรักครั้งแล้วครั้งเล่า คนบางคนอาจจะสนุกกับการได้อกหักไปเรื่อยๆคนบางคนอาจจะสนุกกับการที่แค่ได้รักก็พอทุกวันแต่คุณเลือกได้นะว่าคุณจะอยู่กับมันหรือคุณจะเล่นกับมันด้วยความกล้ำกลืนฝืนทนมากๆหรือว่า คุณ